สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกช่อง Ton Stock นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามถึงคิวของหุ้น PSH นะครับ พฤกษาโฮลดิ้งถามถึงเข้ามานะครับ ก็ทยอยตอบนะครับ13 วันมาแล้วนะครับต้องขออภัยนะครับ ก็ติดช่วงสงกรานต์ด้วยนะครับเดินทางต่างจังหวัดกันนะครับพักผ่อนกัน ทีนี้ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับขอโฆษณานะครับสักเล็กน้อยนะครับ ประกันภัยทุกประเภททุกชนิดนะครับประกันภัยรถประกันชีวิต นะครับ มีราคาส่วนลดให้นะครับราคาสมาชิกนะครับ ก็ศรีกรุงโบรกเกอร์นะครับ ก็ add ไลน์กันเข้ามานะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ทีนี้นะครับไปดูหุ้นกัน PSH พฤกษาโฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะครับราคาล่าสุดก็ 13.30 บาทวันนี้วันที่18 เมษายนนะครับ ราคาหลังสงกรานต์นะครับเปิดสงกรานต์มาวันนี้ก็ ลดลงมา10 สตางค์ ทีนี้เราก็ไปดูหัวข้อข่าวนะครับติดตามดูผลดำเนินงานแล้วก็คำอธิบาย นะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเข้าไปนะครับดู คำอธิบายนะครับเขาก็จะบอกว่าปี3ปี6 63กับปี64นะครับทาวน์เฮาส์นะครับพูดถึงก็เพิ่มขึ้นนะยอดขายเขาเพิ่มขึ้นนะครับบ้านเดี่ยวเพิ่มขึ้น แต่ก็อาคารชุดเขาก็ลดลงนะครับโดยรวมก็ถือว่าเทียบกับปีนะครับ ก็ปี64กับปี63ก็ถือว่ายอดขายเขาเพิ่มขึ้นนะครับยอดขายเขาเพิ่มขึ้น แต่น่าจะไป ค่าใช้จ่ายเขานะครับน่าจะ ติดนะครับต้นทุนเพราะว่ายอดขายเขาเพิ่มนะครับแต่ว่า พอผมมาดูนะครับตรง สรุปผลดำเนินงานตรงนี้นะครับมันก็ลดลงนะ ครับจากบาท27ลงมาเหลือบาท7ตังค์นะครับก็ถือว่าลดลงมานะครับผมก็พยายามไล่อ่านอยู่ น่าจะเป็นต้นทุนทางการเงินต่างๆนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆเขาก็เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เลยทำให้ยอดรวมนะครับ มันก็เลย ลดลงนะครับ นี่ก็คือลักษณะของ คำอธิบายนะครับอยากทุกท่านเข้าไปอ่านนะครับรายละเอียดให้มันชัด นะครับ ผมมีเวลาเล็กน้อยผมก็เลยอ่าน ได้ไม่ทั่วถึงครับ ดูแต่ภาพรวมนะครับ ก็ถือว่า สรุปออกมาก็ถือว่า ลดลงเล็กน้อยนะครับ ถ้าเราคูณด้วย PE 10 เท่าเราจะได้พื้นฐานอยู่แถวๆ10 บาท ครับนี่ก็คือ ประเมินจากกำไรต่อหุ้นนะครับ เราก็จะได้ประมาณ10 บาทตอนนี้ราคา13 บาทก็ถือว่า เกิน นะครับกว่าพื้นฐานซึ่ง พฤกษาโฮลดิ้งเนี่ยนะครับ ชื่อก็บอกแล้วว่าเป็นโฮลดิ้งก็คืออาจจะ มีธุรกิจหลักแล้วก็เน้นถือหุ้นในบริษัทอื่นด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น นะครับ เขาก็จะกำไรต่างๆ มันก็อาจจะไม่ค่อยกระโดดเท่าไหร่ มันก็อาจจะเสถียรหน่อยนะครับ พวกบริษัทที่เป็นโฮลดิ้งเนี่ยครับมันจะค่อนข้างนิ่งครับไม่ค่อยหวือหวานะ อยู่ในหมวดอสังหาริมทรัพย์นะครับ PE 12 เท่านะครับ ผลตอบแทน 7% Price per book ก็โอเคนะครับ ไม่แพง ภาพรวมก็ไม่แพงนะครับ ทีนี้เขาทำอะไรก็ไปดูเว็บไซต์นะครับ ทุกท่านน่าจะรู้จักนะครับ บริษัท พฤกษาโฮลดิ้งต่างๆนะครับ ก็เป็นโครงการหมู่บ้านต่างๆนะครับ ดูภาษาไทยนะครับ แล้วก็มีธุรกิจ ครับ ก็มีบริษัทพฤกษาเรียลเอสเตทนะครับ แล้วก็จะมีโรงพยาบาลด้วยนะครับ มีโรงพยาบาลวิมุตโฮลดิ้งด้วย ก็ถือว่าเป็น 2 ธุรกิจนี่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าถือมีบริษัท มีโรงพยาบาลด้วยนะครับ ธุรกิจของเขานะ ก็ถือว่า นอกจากอสังหาแล้วเขาอาจจะไปต่อยอดอย่างอื่นนะครับ ผมมองว่ามันก็คือสิ่งที่ดีนะ เพราะว่าเนื่องด้วยยอด การเกิดของคนนะครับ ผมมองว่ามันเริ่มชะลอลงแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเราติดตามข่าว ครับติดตามข้อมูล อัตราการเกิดนะของเด็กใหม่นะครับ ผมไปตามดูนะ ยอดตกลงมาเยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเขาพยากรณ์ว่าในอีกประมาณ 10-20 ปีข้างหน้าเนี่ยผู้สูงอายุจะมากขึ้นนะครับ เด็กเกิดใหม่จะต่ำลงนะครับ ตอนนี้เรามีประชากรประมาณ 70 ล้านคนนะประมาณนะครับประมาณ ต่อไปอาจจะลดลงมาเหลือ 50-40 นะครับในอีก 20 ปีข้างหน้านะ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจบ้านเราอาจจะไม่ได้ว่า จะเติบโตสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะมีบ้าน นะครับอสังหาเนี่ยอาจจะเหลือ นะครับ เพราะว่าผู้สูงอายุเขาก็ล้มหายตายจากไปถูกไหมครับ ยิ่งมีโควิดเข้ามานะครับ เด็กเกิดใหม่น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นบ้านก็จะปล่อยร้างมากขึ้นนะครับ ผมมองอย่างนี้นะ นี่คือสิ่งที่ผมคิดนะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าธุรกิจอสังหาเนี่ย อาจจะค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อย อาจจะไม่บูมเหมือนยุคเบบี้บูมนะครับ ยุคที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องคาดการณ์และเราก็ต้องวางแผนนะครับ อาจจะ ชะลอการลงทุนเพิ่มนะครับ แล้วก็เน้นตั้งรับนะครับ เพราะฉะนั้นพื้นฐานตัวนี้ผมมองไว้แถวๆ10 บาท นะครับ ตอนนี้ 13 บาท ผมมองว่ามันก็ ดูกำไรต่อหุ้นนะเดี๋ยวผมดูกำไรต่อหุ้นตรงนี้นะครับ ซึ่ง ลดลงนะ ครับ นี่คือสิ่งที่ผมเห็นก็คือเทรนลดลงนะครับ ลดลง ลดลงก็ไม่ค่อยดีนะครับแต่มันยังดีตรงที่ว่าหนึ่ง ผู้ถือหุ้นส่วนผู้ถือหุ้นก็คือทุนนะครับยังสูงกว่า Market Cap นะครับยังพออุ่นใจได้นะครับถ้าเรามองในมิติของตรงนี้เราจะพบว่าเฮ้ยราคานี้ก็ไม่ได้แพงแต่ถ้ามองในมิติของกำไรต่อหุ้นเฮ้ยราคานี้ก็แพงนึกออกไหมครับก็คือหุ้นทุกตัวเราต้องมองหลายๆมุมหลายๆมิตินะครับเราใช้ข้อมูล ชุดเดียวอย่างเดียวเนี่ยประกอบหรือตัดสินใจไม่ได้ถูกไหมครับเราต้องมองหลายๆมุมมองเทรนด์มองโมเดลธุรกิจนะครับ มองเรื่องหนี้สินหนี้สินก็อาจจะลดลงดูดีอย่างนี้นะครับ เราต้องแยกว่าไอ้ส่วนข้อดีเขามีอะไรส่วนข้อควรระวังข้อแย่นะครับแล้วเราค่อยมาชั่งน้ำหนักเอานะครับแล้วก็มาเคาะอีกทีว่าเราจะลงทุนหรือเราจะ อยู่ห่างๆนะครับแต่ถามว่าหุ้นตัวนี้ก็ถือว่า กำไรสุทธิต่างๆนะครับเขาค่อนข้างชะลอลงนะ ครับเห็นไหมครับจาก10กว่าเปอร์เซ็นต์ลงมาเหลือ9นะครับจาก9ลงมาเหลือ8นะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามัน ก็จะเหนื่อยหน่อยลำบากหน่อยนะครับ แต่ถามว่าราคาเองก็ลงมานะครับจาก10กว่าบาท ลงมาเหลือ13นะครับ ซึ่งแถวนี้เองนะครับถามว่าถ้ามอง ในมิติของ Market Cap กับทุนก็ไม่แพงแต่ถ้ามองในมิติของกำไรก็ถือว่า อาจจะแต่แถว10 บาทจะคุ้มกว่าถูกไหมครับจะดูดีกว่า นี่ก็คือลักษณะของสิ่งที่เราเห็นนะครับ อยู่ที่ว่าเราจะมองมุมไหนแต่ผมมองว่าราคานี้เองก็ซื้อได้นะครับเพราะว่าปันผลเองก็ถือว่า 7% นะครับ ก็ถือว่าเป็นโซนที่น่าสนใจนะครับแต่ถ้าจะจัดหนักจริงๆก็10 บาท ครับ แล้วก็ผมขอไปดูเรื่องของ free float ต่างๆนะครับ free float ยังโอเคนะครับมีเจ้าของ นะครับคุณทองมาก็ถือว่าเป็นเจ้าของถืออยู่เกินครึ่งนะครับ 60% ก็ถือว่ายังดูดีอยู่นะครับก็ต้องรอดูเจ้าของด้วยนะครับว่าเจ้าของยังคงถืออยู่หรือเจ้าของออกไปแล้วนะครับถ้าเจ้าของทยอยลดลงมาเนี่ยอันนี้ก็ ต้องอยู่ห่างแต่ถ้าเจ้าของยังถือเยอะก็อุ่นใจได้นะครับเขาก็ไม่ทิ้งไปไหนนะธุรกิจก็ยังอยู่นะครับ นี้พอดูกำไรสะสมนะครับก็ยังคงเพิ่มขึ้นนะครับก็ยังอุ่นใจได้ นะครับยังอุ่นใจได้เพราะฉะนั้นราคานี้ปันผล 7% ผมมองว่าเราก็ซื้อถือไปได้นะครับ ยังไงก็กำไรนะครับ ธุรกิจยังคงไปได้เรื่อยๆนะครับยังมีกำไรสะสมนะครับ ส่วนผู้ถือหุ้นยังคงเพิ่มขึ้นนะครับเรื่อยๆ แล้วก็ Market Cap เองก็ยังต่ำกว่าทุนนะครับเพราะฉะนั้นราคานี้เองก็ถือว่า ไม่ได้แพงนะครับแต่ก็อาจจะเผื่อใจนะครับค่อยจัดเต็มตรงนี้หน่อยหนึ่งก็ยังดีนะครับแต่ถามว่า ปันผล 7% ก็โอเคไหมก็โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองพื้นฐานผมมองว่ามันก็ ไม่แพงนะครับเฉพาะทุนเองก็ 39,000 แล้วนะครับกำไรสะสมตรงนี้ แล้วก็ Market Cap ต่ำกว่ากำไรอีกนะครับพูดง่ายคือราคาตลาดถูกกว่าเงินในกระเป๋าบริษัทอีกนะครับเพราะราคานี้ก็ไม่แพง นะครับปันผลโอเคเพราะแถวนี้ซื้อได้นะครับ แต่ก็ พอเราเห็นทิศทางนะครับ กำไรที่มันค่อนข้างที่จะค่อยๆลดลงนะครับ แล้วก็รายได้เองก็ค่อยๆลดลงนะครับกำไรต่อหุ้นก็ เริ่มลดลงเนี่ยเราชักจะ ไม่ค่อยแน่ใจถูกไหมครับแต่ถามว่าราคานี้ถูกไหมก็ถือว่าถูกแล้วนะครับถูกแล้วแต่ก็เห็นเทรนในการลด เราก็ไม่รู้ว่าจุดต่ำสุดอยู่ตรงไหนนะครับแต่เมื่อกี้ เราเห็นแล้วว่านะครับมีธุรกิจโรงพยาบาลเข้ามานะครับก็ถือว่า ผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าต่อไปนะครับคนก็เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับยังไงก็อยู่ได้นะครับ ก็ถือว่า อาจจะหานะครับแทร็กอื่นๆเข้ามาเสริมนะครับ เพราะฉะนั้นก็ น่าสนใจนะครับน่าสนใจเหมือนกัน และทีนี้เรื่องของจังหวะกราฟครับ จังหวะกราฟ เมื่อกี้พื้นฐานเราประเมินได้ประมาณ10 บาทถูกไหมครับแล้วก็ถ้าเราดูมิติอื่นๆก็ ราคา13 บาทก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ทีนี้ถ้าเรามองจากกราฟเองก็จะมองว่า นะครับมันก็เป็นขาลงมาและ จุดต่ำสุดที่ทำไว้แถวๆนี้ครับ10 บาท 10 บาทหลังจากนั้นก็เป็นขาขึ้นนะครับเป็นขาขึ้น เพราะฉะนั้นผมมองว่า ราคาโซนนี้ครับก็คือโซนซื้อ นะครับ ลงมาก็คือโซนซื้อ นะครับขึ้นไป นะครับถ้าเกิน15 บาทเกินเส้นสีเขียวเนี่ยนะครับเราก็จะไม่ตามนะ เป็นผมนะผมก็จะไม่ซื้อนะถ้าต่ำกว่าแถวๆนี้ผมซื้อนะเพราะว่า ปันผลโอเคแล้วก็พื้นฐานก็ไม่ได้แพงนะครับแล้วเขาก็ขยับขยายธุรกิจ นะครับ แต่ผมมองว่าจุดแถวนี้นะครับยังไม่รู้จุดต่ำสุดนะครับ ถ้าจุดต่ำสุด ถ้าเรารู้จุดต่ำสุดแล้วกำไรเริ่มค่อยๆทยอยนะครับเชิดหัวขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย ราคาแถวนี้ผมมองว่ามันก็ไม่แพงนะครับ ถ้ามันต่ำสุดลงไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็น่ากลัวเหมือนกัน นะครับก็ต้องดูงบตามทุกไตรมาสอยู่ดีนะครับเอาเป็นว่าเร็วร้ายสุดผมมองไว้ที่แถวๆ10 บาท 10.7 นะครับ แต่ก็ถ้ามองจากกราฟ ก็โซนสะสมนะครับ โอเคครับนี่ก็คือความคิดเห็นของหุ้น PSH ทุกท่านใช้วิจารณญาณนะครับ ไม่ได้เชียร์ซื้อเชียร์ขายนะนี่คือความคิดเห็นนะครับทุกท่านต้องเอาความคิดเห็นผมไปวิเคราะห์ต่อไปคิดต่อนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ